เรียนประธานสภาที่เคารพผมนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขต2พรรคเพื่อไทย สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ได้มีตัวแทนจาก 4 องค์กรได้แก่สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยชมรมชาวไร่อ้อยภาคอีสานสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยรวมทั้ง 37 สถาบันต้องขออภัยอีก 37 สถาบันที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับได้มีตัวแทนนายมนตรีเลาหศักดิ์ประสิทธิ์เลขาธิการสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 8 จังหวัดกำแพงเพชรนายชัชพงษ์ด้วงสั้นนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 11 จังหวัดนครสวรรค์นายอำนวยกลิ่นสอนเลขานุการนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 11 นายประทีปอ้นโตกรรมการสมาคมชาวไร่อ้อย4แควจังหวัดนครสวรรค์นายชนัยเที่ยงพับกรรมการชาวไร่อ้อย4แควจังหวัดนครสวรรค์นายมารุตเกศสวัสดิ์กรรมการสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 5 จังหวัดสิงห์บุรีนายสมพงษ์ฉัตรชัยรัตนเวชนายประจวบพงษ์สมบัติเกษตรกร ได้เข้ามายื่นหนังสือหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในจังหวัดนครสวรรค์และทั่วประเทศที่ปลูกอ้อยได้ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีตามที่คณะรัฐมนตรีได้ประชุมเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 มีมติรับทราบและอนุมัติในหลักการโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ในอัตราตันละ 120 บาทโดยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อลดต้นทุนในการตัดอ้อยสดให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย 2 ฤดูการผลิตได้แก่ปีการผลิต 2564/2565 และการผลิต 2565/2566 ต่อมาเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้การช่วยเหลือในการตัดอ้อยสดไปอีก 2 ฤดูกาลคือปี 2564/2565 และปีการผลิต 2565/2566 ในฤดูกาลแรกคือฤดูกาลผลิตของปี 2564/2565 รัฐบาลได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยชาวไร่ที่ตัดอ้อยสดแล้วในอัตราตันละ 120 บาทส่วนในฤดูการผลิตของปี 2565/2566 นั้นหลังจากสิ้นสุดหีบอ้อยแล้วในวันที่ 25 เมษายน 2566 เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ยังไม่ได้รับการ ชดเชยช่วยเหลือจากรัฐบาลตามโครงการที่ผม กล่าวมา ขั้นต้นนะครับทำให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเดือดร้อนเนื่องจากได้สำรองจ่ายค่าแรงค่าตัดอ้อยสดให้กับคนงานไปแล้วนั้นอีกทั้งเกษตรกรยังต้องแบกรับภาระกู้เงินมาจ่ายค่าแรงงานตัดอ้อยสดที่เพิ่มขึ้นพร้อมทั้งเสียดอกเบี้ยโดยในวันที่ 25 เมษายน 2566 ผู้แทน 4 องค์กรชาวไร่อ้อยได้ขอเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อนำปัญหาเสนอช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ในอัตราตันละ 120 บาทต่อมา 4 องค์กรชาวไร่อ้อยดังกล่าวได้นำเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นต่อปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อให้ท่านนำเรียนเรื่องดังกล่าวเสนอคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลเพื่อพิจารณาและนำเสนอรัฐบาลดำเนินการจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานปีการผลิต 2565/2566 โดยเร่งด่วนซึ่งเกษตรกรมีความเข้าใจว่าจะจ่ายเงินให้เร็วเหมือนปีการผลิต 2564 และทับ 2565 เกษตรกรได้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ถ้ารัฐบาลขาดการส่งเสริมให้เกษตรกรตัดอ้อยสดจะทำให้เกิดปัญหาอ้อยไฟไหม้เพิ่มขึ้นซึ่งอ้อยไฟไหม้นั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงฤดูกาลตัดอ้อยทำให้เกษตรกรถูกมองว่าไม่รับผิดชอบต่อสังคมทั้งที่อ้อยไฟไหม้นั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับที่ผ่านมาเกษตรกรพยายามร้องเรียนผ่านตัวแทนต่างๆแต่กลับไม่ได้รับการตอบรับจากภาครัฐทั้งที่เกษตรกรทำตามนโยบายของรัฐบาลแต่ภาครัฐกลับจะใช้มาตรการทางกฎหมายกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยซึ่งไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเกษตรกรเช่นอ้อยไฟไหม้จากเดิมตัดราคาตันละ30 บาทแต่จะกลับตัดราคาเพิ่มเป็นตันละ90 บาทซึ่งเป็นภาระกับเกษตรกรอีกหน่วยงานราชการยังกลับเพิกเฉยไม่พูดถึงว่าจะดำเนินการจ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรเมื่อไหร่กลายเป็นสร้างเงื่อนไขสร้างภาระให้เกษตรกรต่อมาเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาสมาคมชาวไร่อ้อยทั้ง 37 สมาคมและ 4 องค์กร พร้อมทั้งเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกประมาณ 2,000 คนได้เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีณที่ทำการพรรคเพื่อไทยโดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยณขณะนั้นได้มารับหนังสือแทนท่านนายกและให้กำลังใจตัวแทนเกษตรกรด้วยตนเองดังนั้นขอให้รัฐบาลดำเนินการจ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยที่ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลโดยเร่งด่วนเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในจังหวัดนครสวรรค์และทั่วประเทศที่ปลูกอ้อยและตัดอ้อยสดตามนโยบายของรัฐบาลขอฝากเป็น เรื่องของนโยบาย รัฐบาลใหม่ด้วยครับจะเรื่องที่สองจากภาวะวิกฤตภัยแล้งเห็นได้ว่าถึงแม้ข้าวโพดจะผลิตออกมาได้ไม่มากเท่าที่ควรแต่ราคาข้าวโพดกลับลดลงต่ำทุกๆวันตามสไลด์ที่ให้ท่านเพื่อนสมาชิกได้รับทราบดูนะครับจากการนำเข้าวัตถุดิบทดแทนตามมาตรการ3ต่อ1ซึ่งมีการนำเข้าวัตถุดิบทดแทนซึ่งมีการนำเข้าวัตถุดิบทดแทนเพิ่มมากขึ้นทำให้ราคาข้าวโพดของเกษตรกรตกต่ำลงตามที่เกษตรกรได้ร้องเรียนมาเพราะการนำเข้าวัตถุดิบทดแทนนั้นเป็นการนำเข้าช่วงที่เกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวอยากให้หน่วยงานที่ เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องมาตรการ3ต่อ1นำเข้านั้นสอดคล้องกับความเป็นจริงของฤดูการผลิตหรือเปล่านะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญ